สวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลครับ ก่อนที่จะไปชมกล้วยไม้สวยๆนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะมาประชาสัมพันธ์งานประกวดกล้วยไม้ของจังหวัดราชบุรีนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ โดยสมาคมกล้วยไม้จังหวัดราชบุรีนะแล้วก็ชมรมกล้วยไม้ราชบุรี และกลุ่มผู้ปลูกเลี้ยงกล้วยไม้จังหวัดราชบุรีนะครับ ก็ได้ร่วมกับ กรมส่งเสริมการเกษตรนะฮะสำนักงานเกษตรจังหวัดราชบุรีนะครับ ร่วมกันจัดงาน ใหญ่ประจำปีนะครับ เรียกว่างานนี้เนี่ยงานเดียวเนี่ย คุ้มเลยครับสำหรับแฟนๆ ช่องมิสเตอร์ชลหากอยากจะไปเที่ยวนะครับ เป็นงานประกวดกล้วยไม้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับที่นี่ก็จัดกันเกือบทุกปีนะเป็นที่รู้จักกันในวงการกล้วยไม้นะครับ ก็มีกำหนดการจัดงานในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ วันพุธที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือว่าตรงกับวันมาฆบูชาก็ประชาสัมพันธ์ ให้ผู้ที่สนใจนะครับ แล้วก็ไปเที่ยวชมกันนะ งานนี้ก็เรียกว่าผู้ปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ก็นำกล้วยไม้ไปประกวดกันมากเหลือเกิน ครับ สวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลครับ สัปดาห์นี้ก็ นำมาทำความรู้จักกับกล้วยไม้ตัวหนึ่งครับ ซึ่ง ช่วงนี้ครับเป็นฤดูกาลของเขาเลยนะ ข้อมูลของไม้ชนิดนี้นะครับ ก็เป็นไม้ที่ เรียกว่า พบได้ทั่วไปนะครับ บางท่านก็บอกว่าแหล่งกำเนิดอยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทยนะ บางท่านก็บอกว่าพบได้ทุกภาคของประเทศไทยยกเว้นภาคกลางและก็ภาคใต้ บางทีอ่านตำราสมัยเก่าๆนะก็ทำให้เรางงไปเหมือนกันนะบอกว่าพบได้ทุกภาค <laughs> มีการยกเว้นด้วยเอาไม่ว่ากัน การออกดอกก็ตั้งแต่เดือนมีนาถึงพฤษภานะครับเขาว่าไว้อย่างนั้นนะแต่อันเนี้ยเดือน กุมภาต้นๆนะเขาก็ออกดอกแล้วช่วงนี้กำลังบานสะพรั่งก็อาจจะเป็นเพราะสภาวะอากาศปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะก็กล้วยไม้เองก็อาจจะสับสนอยู่เหมือนกันนะ ก็เป็นประเภทกล้วยไม้ที่ ไม่ค่อยมีคนนำไปปลูกเลี้ยงเป็นจริงเป็นจังเท่าไหร่นักล่ะครับ เพราะเหตุผลก็เพราะว่า ด้วยขนาดของดอกของเขานะครับซึ่งมันมีความกว้างแค่ประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนนะครับซึ่ง ก็เลยไม่ค่อยจะได้รับความนิยมเท่าไหร่แต่ เสน่ห์ของเขาอยู่ตรงที่ว่าเขามีกลิ่นหอมนะครับแล้วก็ถ้าปลูกเลี้ยงเอาไว้งามๆอย่างกะกอนี้นะ เวลาเขาออกดอกทั้งกอเนี่ยแหมมันสวยงามสะพรั่ง ส่วนสีสันนี่ก็หลากหลายนะครับ ตั้งแต่พื้นสีขาวนะกลีบดอกสีขาวเนียนทั้งดอกเลยนะจนไปถึงประเภทว่ามีสีม่วงสีชมพู เลื่อยไปจนถึงประเภทว่าเป็นสีแดงเลยก็มีนะครับ ลักษณะของไม้เนี่ยก็เป็นไม้ประเภทอิงอาศัยนะครับประเภทที่เรียกว่า ไปยึดเกาะอยู่กับตามสุมทุมพุ่มไม้ป่าโปร่งนะซะเป็นส่วนใหญ่นะ ก็ถือได้ว่าเป็นกล้วยไม้ประจำถิ่นบ้านเราเลยแหละนะพบได้ทั่วไปนะแถวแถวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เราเนี่ยไทยพม่าลาวอินโดนีเซียประมาณนี้ ด้วยความที่เขาเป็นกล้วยไม้ที่มีกลิ่นหอมนะครับก็เลยมีบางท่านนะครับติดอกติดใจเอาไปปลูกเลี้ยงไว้ที่บ้านนะ แล้วก็ทำให้เป็นไม้พุ่มไม้ก่อนะ เวลาเขาออกดอกเนี่ย ถือว่า มันสวยงามจริงๆแล้วก็เลี้ยงง่ายมากๆการเลี้ยงดูการเอาใจใส่นะก็เรียกว่าสไตล์ไม้ป่าธรรมชาติบ้านเราแหละครับไม่ต้องไปสนอกสนใจอะไรมากเลี้ยงปล่อยนะเอาไปเกาะไว้กับต้นไม้ให้อาหารสม่ำเสมอนะเรียกว่าสัปดาห์ละหนึ่งครั้งโดยเฉพาะ อาหารนะที่มีการ คำนวณธาตุอาหารสำหรับกล้วยไม้โดยตรงยิ่งดีนะครับซึ่ง สวนต่างๆเนี่ย ปัจจุบันเนี่ย ไม้ตัวนี้ สวนก็ไม่ค่อยที่จะปลูกกันเท่าไหร่นักมีเป็นบางสวนเท่านั้นที่ มีความหลงไหลนะใน ไม้สายพันธุ์แท้นะก็เป็นรสนิยมของ คนที่ปลูกเลี้ยงกล้วยไม้แบบแนว อนุรักษ์นะครับหลายๆท่านเนี่ย ก็นำไปปลูกเลี้ยงไว้ในความครอบครองนะ ลักษณะการเจริญเติบโตนะครับเขาก็จะเป็นประเภทโมโนโพเดียลหรือว่าเจริญเติบโตทางยอดนะครับไม้ตัวนี้ถือว่าเป็นไม้อีกตัวที่ ไม่ค่อยเลือกวัสดุปลูกเท่าไหร่นักนะครับบางทีก็แทบจะไม่ต้องใช้วัสดุปลูกอะไรเลยนะแบบที่เขาปลูกที่สวนนี้นะครับก็เป็นการปลูกแบบรากอากาศลอยๆเลยอยู่ในกระเช้าพลาสติกธรรมดาเขาก็ให้ดอกนะได้อย่างน่าทึ่งเลยนะเรียกว่าเห็นแล้วเนี่ยทั้งดงเนี่ยสวยไปทั้งดงนะไม้พวกดอกเล็กๆเนี่ยเขาก็จะชดเชยไปด้วยจำนวนดอกต่อช่อที่มากนะครับนี่ครับช่อหนึ่งก็มีหลายดอกเรียกว่าช่อหนึ่งเนี่ยบางที สิบถึงสิบห้า ดอกเลยนะครับสวยงามมากๆและที่สำคัญกลิ่นหอมฟุ้งเลยครับ ก็จัดอยู่ใน สกุลแวนด้านะครับชื่อเขาเอื้องเข็มขาวบางคนบอกว่าแม้มันเป็นสกุลเข็มนะหรือว่าอะไรดิสไม่ใช่นะครับเป็นสกุลแวนด้านะครับไม้ตัวนี้นะแต่ว่าเวลาเรียก ชื่อเขาเนี่ยเขาก็เรียกเอื้องเข็มขาว ชื่อจริงเสียงจริงเขานะครับก็เป็น Vanda lilacina การปลูกเลี้ยงก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับเขาชอบแสงลำไหลนะครับแล้วที่สำคัญความชุ่มชื้นเนี่ย ควบคุมสักหน่อยหนึ่งนะครับเขาก็จะเรียกว่า อยู่ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ บังเอิญบังเอิญมาพบกับเจ้า Vanda lilacina ตัวนี้นะครับหรือว่าเอื้องเข็มขาว ก็ไม่ค่อยจะพบคนปลูกเลี้ยงเท่าไหร่นักนะครับ สำหรับ ส่วนนี้เขาก็เป็นแนวอนุรักษ์นะครับ เป็นไม้ที่สายพันธุ์แท้ๆเลยดั้งเดิมเลยไม่ได้มีการนำไปผสมอะไรเลยทั้งสิ้นสำหรับช่วงนี้นะครับถ้าหากว่าไปตามงานประกวดกล้วยไม้นะครับ ประเภทสายพันธุ์แท้นะครับก็คงจะต้องมีเจ้าตัวนี้แหละครับเข้าไปร่วมประกวดกับเขาด้วยนะแน่นอนเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้เรียกว่าออกดอกกันพรึบพรับพีคเลย ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์งานซะเลยนะครับ ในห่วงนี้นะครับมีงาน ประกวดกล้วยไม้นะครับที่จังหวัดราชบุรี ก็สมาคมกล้วยไม้จังหวัดราชบุรีนะครับเขาก็จัดการประกวดกล้วยไม้ณวัดพระศรีมหาธาตุนะ ก็เป็นประจำทุกปีนะครับก็ แฟนๆท่านใดที่สนอกสนใจจะไปชมความสวยความงามของกล้วยไม้ก็ไปได้นะครับ ที่นี่เขาจัดงานใหญ่นอกจากนั้นก็จะมีการ ประกวดประเภทบอนไซนะและนอกจากนั้นก็มีการออกบูธ ขายต้นไม้นะขายอาหารการกินเรียกว่าครบวงจรงานใหญ่ครับไปเที่ยวชมกันได้ สำหรับคลิปนี้ครับก็นำมาทำความรู้จักกับกล้วยไม้ที่เป็นไม้บ้านเราไม้ประจำถิ่นเอื้องเข็มขาวพอสังเขปนะครับเป็นที่เรียกว่าให้ได้รู้จักกันนะบอกไม้พวกนี้นะครับยิ่งนานวันยิ่งหายากขึ้นทุกที ครับ ขอขอบคุณครับแฟนๆที่ ติดตามรับชมนะครับ ก็ ก่อนจากกันครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ